สวยและเก่งมากย้อน 6 ผลงานความสำเร็จของสาวแตงโมนิดา เรียกได้ว่าเป็นนักแสดงสาวผู้มากความสามารถที่ฝากผลงานไว้กับวงการบันเทิงไว้อย่างยอดเยี่ยม ตีบทแตกแทบจะทุกบทบาทไม่ว่าจะเป็นนางร้ายหรือนางเอก เรียกได้ว่าไม่ว่าจะรับบทไหนเธอก็เล่นได้แทบจะทุกบทบาท จะมีผลงานอะไรกันบ้างนั้นเราไปรับชมกันได้เลยจ้า 1. ประกวดมิสทีนไทยแลนด์ปี 2022 เรียกได้ว่าเป็นเส้นทางแรกที่ทำให้สาวแตงโมเริ่มเข้าสู่วงการบันเทิง หลังจากที่เธอนั้นได้ไปเดินเล่นในห้างจนได้ไปพบกับแมวมองและให้นามบัตรมา เธอจึงได้มีโอกาสไปทดลองหน้ากล้องและได้ถ่ายโฆษณาในปี 2545 และได้เข้าประกวดมิสทีนไทยแลนด์ในปี 2022 หมายเลขที่ 17 ตอนนั้นเธอได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่ 4 2. เขารวมเป็นนักแสดงในฐานะสังกัดช่อง 7 เธอเริ่มต้นชีวิตการแสดงตั้งแต่ปี 2543 และละครเรื่องแรกนั้นก็คือละครเรื่องเบญจาขีตาความรัก ได้รับบทเป็นเพื่อนนางเอกและค่อยๆมีผลงานออกมาเรื่อยๆ จนกลายเป็นที่จดจำ และก้าวเข้าสู่การเป็นนางเอกแถวหน้าของวงการไทย เล่นละครทั้งหมด 25 เรื่อง ภาพยนตร์ 2 เรื่อง และละครเทิดพระเกียรติอีก 2 เรื่อง 3. รางวัลในฐานะนักแสดงช่อง 7 หลังจากที่สาวแตงโมได้ฝากผลงานไว้อย่างมากมาย ทำให้เธอนั้นได้รับรางวัลนั่นก็คือ Top Award และ Star Entertainment Award สาขานักแสดงหน้าใหม่ยอดเยี่ยมจากละครเรื่องอุ่นไอรัก รางวัลเซเลบริตี้ที่สื่อให้ความสนใจมากที่สุดจากนิตยสารโอเค เข้าชิงรางวัลโทรทัศน์ทองคำครั้งที่ 22 รับรางวัลเป็นดาราสนับสนุนหญิงดีเด่นจากละครเพียงผืนฟ้า รางวัลลูกตัวอย่างกตัญญูในปี 2556 และรางวัลสุดท้ายคนดีสีแผ่นดินในปี 2557 นั่นเอง 4. ผลงานร้องเพลงประกอบละครและแสดง MV เพลง นอกจากจะมีความสามารถในการแสดงละครแล้วนั้น ความสามารถในการร้องเพลงของเธอก็ไม่เป็นสองรองใคร โดยผลงานแรกของสาวแตงโมนั้นก็คือร้องเพลงประกอบละคร เรื่องเบญจาคีตาความรัก และมีผลงานในการร้องเพลงถึง 7 เพลงด้วยกัน และได้รับเล่นมิวสิกวิดีโอถึง 8 เพลงกันเลยทีเดียว 5. สิ้นสุดสัญญาผันตัวไปเป็นนักแสดงอิสระ หลังจากที่ร่วมงานกับช่อง 7 มานานถึง 11 ปี เธอได้ยุติสัญญากับช่อง 7 ไปเมื่อวันที่ 29 สิงหาคม ในปี 2557 โดยเธอนั้นเริ่มมีผลงานในฐานะนักแสดงอิสระเมื่อปี 2558 โดยมีผลงานในฐานะนักแสดงอิสระมีภาพยนตร์ 4 เรื่อง ซีรีส์ทั้งหมด 7 เรื่อง ละครเทิดพระเกียรติ 1 เรื่อง และละครถึง 8 เรื่องด้วยกัน และละครล่าสุดในปี 2565 นั่นก็คือเรื่องเรือคุณชายที่จะเข้าฉายในปี 2565 นั่นเอง 6. รางวัลในฐานะนักแสดงอิสระ หลังจากที่สาวแตงโมนั้นผันตัวเองไปเป็นนักแสดงอาชีพอิสระ ทำให้เธอนั้นได้รับรางวัลในฐานะนักแสดงอิสระนั่นก็คือรางวัลกินรีสาขาลูกกตัญญูดีเด่น รางวัลเกียรติคุณสาขาการแสดงและการละครดีเด่น รางวัลนักแสดงสมทบหญิงดีเด่น รางวัลพิคเนศวรรัชตะ รางวัลเพชรสุบรรณสาขาธุรกิจผลิตภัณฑ์คุณภาพยอดเยี่ยม และรางวัลสุดท้ายเนตรอารยาแพทย์อวอร์ดปี 2020 สาขานักแสดงสมทบหญิงยอดเยี่ยมนั่นเอง